อืม แซ่บ พริกจี่พี่น้องจ้ะ <coughs> แม่เนี่ย สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ เอามือขึ้นสูงๆสิ
สวัสดีคร
ครับ อัืม
บ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคน วันนี้มาพ้อกันอีกแล้วในช่องเอ๋ทำกินกินได้แซ่บเสยแม่เอบ่ได้อั่นห่างหายไปโดนเนาะจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปโดนเนาะ อั่นคายากเฮ็ดการเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจ้า แม่เอก็เริ่มไปเฮ็ดงานแล้วเนาะก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป วันนี้แม่เอได้อั่น ข้าวปุ้นนะจ้ะ ข้าวปุ้นน้ำยาปลากระป๋อง ใส่กุ้งนิดหน่อยพี่น้อง แล้วก็พริกจี่เนาะมีพริกจี่ ก็อั่น มีแคบหมูแกมนิดหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมีแต่สะระแหน่ อั่น มะเขือพวง โหระพา มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน อาจจะมีเสียงอั่นเครื่องเขาเจ้าตัดไม้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าเสียงดังก็ ขออภัย พี่น้องนำนะจ้ะ อืม แซ่บ แซ่บ อืม อืมพี่น้องจ้ะ เส้นข้าวปุ้นเหนียวนุ่ม พริกจี่พี่น้องจ้ะ <coughs> อืม อืม ขออภัยพี่น้องด้วยจ้าเสียงดัง จักสิไปบอกเขาเจ้าจั่งใดเนาะ ตั้งกล้องอิหยังเรียบร้อยแล้วเขาเจ้าผัดมานี่ ผัดมาตัด อืม แซ่บ ถั่วพอง อืม กระชายพี่น้อง แซ่บกระชาย หอม หอมกระชายขนาดเลย กับหมู อืม อืมครับ โอเค โอ้เสียงดังมากเลย อืม อืมเผ็ด สมอยากจ้ะพี่น้องจ้ะแซ่บหลาย โอ้เสียงดังแฮง แซ่บ ไม่ใช่พี่น้อง อืม หอม กินแข่งกับเสียง เครื่องตัดไม้ <laughs> อืม อืมตื่นแล้วเหรอลูก มานั่งกับแม่มา พ่อโต นอนพี่น้องจ้า เพิ่นนอนเพิ่งตื่น ตื่นแล้วย่างมาหาแม่ หลังบ้าน อร่อยมาก แม่มาดูหน่อยมันแข็งแล้วเหรอมานี่ลูกมานี่เอามา อืมเพิ่นเอาดีโดมาให้แม่เบิ่งมันแข็งแล้วว่าแต่เพิ่นเอามาแช่ตู้เย็นมาสวัสดีครับหน่อย มาเลยมานี่มาตรงนี้ มานั่งตักแม่เนี่ย สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอามือขึ้นสูงๆสิ
สวัสดีครับ
ครับอืม หนูตื่นแล้วเหรอครับ มากัดให้นะ
พี่
อืม อืม อืมอร่อย อร่อยมาก หวานไหม <laughs> มานั่งกินตรงนี้ ตื่นแล้วแม่ ย่างมาหาแม่งบๆ <laughs> วันนี้วันเสาร์ไม่ได้ไปโรงเรียนครับ เราจะพี่น้องจ้าแม่ก็ไปทำงานนี่แหละ เฮ็ดให้กินให้เด็กน้อยกินอยู่ศูนย์เด็กเล็กพี่น้องจ้า เด็กน้อยเปิดโรงเรียนก็เลยต้องไปเฮ็ดงานก็บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง น่ะ เพิ่งอยากนำลูก กลับมาก็ได้ อยากเฮ็ดแลงเฮ็ดง่าย เดี๋ยวก็พี่น้องก็อย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้า อืม แซ่บ อ๋อ ตัดแล้วพอดีไหมก็ได้ ปิดพอดี ไม่ก็กินแล้วพอดี <laughs> อืม อร่อยมาก อืม อืม แม่มดอยู่ตรงนู้น เข้าไปในบ้านละ จ้ะ แซ่บหลายพี่น้องจ้ะ บ่ได้กินโดนก็แซ่บสมอยากจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด กระดิ่งให้แม่เอนำเด้อจ้า จั่งใดก็ อย่าลืม <laughs> จั่งใดก็อย่าลืมช่องน้อยๆช่องนี้เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เอกับน้องโฟโต้ก็สิขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า มาสวัสดีมาสวัสดีครับตรงนี้สิลูก สวัสดีครับ บ๊ายบาย